สวัสดีครับสวัสดีครับพี่อ้อ
ดีครับ
สวัสดีทุกท่าน
แต่งตัวอะไรอีกแล้วเนี่ย
เออ ขึ้นไลฟ์ชนกันอีกแล้วผมไลฟ์ปุ๊บพี่ตามปั๊บเลยนะเนี่ย
พี่ว่างตอนไหนพี่ก็ไลฟ์ตอนนั้นน่ะไม่มีเวลากำหนด
ว่าจะถามเรื่องกรุงเทพใต้เป็นยังไงนะพี่อ้อเล่าอีกสักรอบหน่อยให้ฟังหน่อยเมื่อกี้เล่าหรือยัง
กรุงเทพใต้คืออะไร
อัยการกรุงเทพใต้เห็นไหม
อ๋อวันที่19หรอ
เออ29ใช่ปะ
วันที่19คือคดีของพี่หนุ่มกับพี่ที่สน.ทองหล่อที่พวกพี่แจ้งความเขา ส่งอัยการ
แจ้งไปแต่วันที่เท่าไหร่
ส่งอัยการวันที่19
ไม่ในว่าพี่แจ้งหลังจากออกจากไอ้ทองหล่อประมาณวันที่เท่าไหร่จะได้ไล่วันเดือนหน่อยว่า
ตอนนั้นที่อยู่ทองหล่อใช่ไหมหลังจากทองหล่อประมาณน่าจะอาทิตย์หนึ่งหรือเปล่าพี่ก็จำไม่ได้นะ
อืม
เพราะว่าพี่ตุ๋ยเป็นคนดำเนินการให้ทั้งหมดที่ว่าเขากล่าวหาพี่กับพี่หนุ่มว่าทารุณกรรมลูกเขา
อืม
หลังจากนั้นไม่กี่วันน่ะสัปดาห์หนึ่งน่าจะได้เราก็ไปแจ้งความดำเนินคดีเขากลับเลย
อ๋อ
แล้วก็เขาก็เพิ่งไปรับทราบข้อกล่าวหาเมื่อเดือนที่แล้ว แล้วก็19กันยานี้ค่ะทางตำรวจสน.ทองหล่อส่งฟ้องไปที่อัยการ นะแต่ว่าอัยการจะเห็นชอบส่งศาลไหมก็ต้องอีกเรื่องนึง แต่ทางตำรวจดูแล้วว่ามีมูลหรืออะไรก็คือตำรวจเขาก็มีหน้าที่ส่งไปแหละแต่ทุกอย่างก็อยู่ที่อัยการอีกทีนึง เขาก็เลยเลื่อนนัดจากปท11กันยามาเป็น19มาเป็น20ไงเพราะเขาต้องมา
อ๋อ 20 เออ 20
อัยการวันที่19แล้วก็20เขาก็เลยมาปอท20ตอนนี้อยู่หรือเปล่า
อืม ผมก็ว่าจะไปรอตั้งแต่วันที่18ล่ะ
ไปกินกาแฟเนาะเราไปกินกาแฟรอนะ
เดี๋ยวไปร้องแต่วันที่18เพราะว่าผมก็ประเมินไว้แล้วเนี่ยที่เขาเลื่อนเพราะว่า11เนี่ยผมไอ้วิเคราะห์ไว้ประมาณสักสองสามอย่างสองสามเรื่องก็คือ11เนี่ยผมมองว่าเขาอาจจะเตรียมตัวเตรียมหลักฐานนะพี่อ้อเพื่อที่จะไปยื่นแย้งอ่ะที่ปอทใช่ไหมล่ะถ้าเกิดว่าเข้าไป11มันอาจจะเร็วไปอาจจะเตรียมไม่ทันเอกสารมันเยอะอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยขอเลื่อนไปแล้วก็พอเลื่อนไปเนี่ยมันก็ไปตรงกับวันที่19ด้วยที่เขาจะไปสำนักอัยการเนาะ20
อ่า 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 อืม
22ก็เชื่อมจิตอีกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยอาจจะเอาให้มันอยู่ใกล้ๆกันอะไรวันที่อะเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ทีเดียว
แต่ 22เนี่ยรู้สถานที่ยัง
แล้วก็ ยังเลยพี่รู้แล้วเหรอ
ยัง
เอานึกว่ารู้แล้วถ้ารู้แล้วหลังไมค์นะถ้ารู้แล้วหลังไมค์เลยนะจะไป
ยัง เอ้าพวกเขาทำไมกลัวกันล่ะเขาจะกลัวทำไมอ่ะในเมื่อเขาอยากจะเผยแพร่ธรรมะของเขาเขาจะกลัวทำไมแล้วเมื่อวานมาข่มพี่ว่าจะไป3 คันรถบัสโอก็บอกมาเลยว่าไปที่ไหน
อืม
เขาไม่กล้าบอกไง
อืม แต่ล่าสุดที่ผมเล่า FC ฟังนะวิเคราะห์กันไว้หน้านี้พี่อ้อนะ รู้สึกว่าเขาจะเอาพระไปสอนหรือเปล่าทีเนี้ยเพราะว่าศาลห้ามเด็กใช่ไหมล่ะเขากำลังอาจจะหาแบบคนที่แบบมาสอนธรรมะในวันที่22
ก็ถ้าเอาแต่เอาเด็กไปด้วยอะเหรอ
ล่าสุดนี่มันมีพระ นะ
เอาพระมาสอนแต่ก็ยังมีเด็กไปด้วยอะนะ
ไม่รู้แหละว่าเขาจะเอาเด็กไปหรือเปล่าเราก็ยังพูดไม่ได้เราไม่รู้
ก็
แต่
ว่าก็รอดูแต่ว่าไอ้สิ่งที่เขาทำทุกวันนี้ก็ละเมิดอำนาจศาลอยู่แล้วทุกๆวันเลย แต่พี่ก็ไม่เข้าใจว่าตอนนี้ ทางพม.เขาจะดำเนินการยังไงต่อ เพราะดูแล้วพ่อแม่ก็ยังมึนอยู่แล้วก็เห็นว่าวันที่20ที่จะไปปอทเนี่ยญาติธรรมจะไปเยอะ
อืม
เห็นว่าอย่างนั้นนะเขาท้าพี่ด้วยอุ้ยรีบมาเลยค่ะ
อ๋อ เขาจะไป 3,000รถบัสเหรอเขาว่า
จริง รีบมาเลยพี่ต่อให้เลยสิคะรถบัสอ่ะ
รู้จะเป็นไม่ได้เลย อืม100 กว่าเลยเหรอถ้า 3,000รถบัสเนาะ
อุ้ย เอ้ยถ้าในกรุงเทพอ่ะเขาจะเกณฑ์คนมาเยอะอยู่
อ่า
เขาจะเกณฑ์คนมาเยอะอยู่
แล้ว ของเราเหรอจะมีเท่าไหร่เนี่ย
โอ้พี่ไม่สนใจจำนวน พี่ไม่เน้นปริมาณพี่เน้นประสิทธิภาพ
เออ
<laughs> พี่ไม่เน้นปริมาณพี่เน้นประสิทธิภาพ
เออเน้นคุณภาพเนาะ
รวมพลได้ไม่ยากแป๊บเดียวเท่านั้นดูจากทองหล่อ เป็นตัวอย่าง เพราะคุณเองก็ยังไม่ได้มีท่าทีจะสำนึกจะหยุดการกระทำของคุณเลยคุณยังมึนคุณยังแบบดื้อด้าน วางที่ชาร์จให้หน่อย คุณยังมึนคุณยังดื้อด้านอยู่
เอาแล้ว ถ้าอย่างนั้นมันจะไม่วุ่นวายเหมือนกับทองหล่อเลย
ไม่รู้
ถ้าไปกันเยอะนะ
แต่ปอทก็มีทางเข้าออกทางเดียวนะ
เออใช่ใช่ปตทเป็นทางออกทางเดียวแต่
เราไปบ่อย
บริหารจัดการของปตทน่าจะเข้มกว่าทองหล่อไหมพี่ว่ายังไง
เราไปบ่อย ก็พี่คิดว่าเขาก็น่าจะเตรียมการไว้แหละเขาก็ต้องดูแลความปลอดภัยให้กับทุกฝ่ายเนาะคือเราอ่ะไม่พี่ไม่ได้จะไปหาเรื่องอะไรนะพี่แค่อยากไปดูเฉยๆพี่แค่อยากไปดูเฉยๆว่าเขาจะมา
อืม อืม
แบบไหนแล้วก็ ซึ่งเขาก็ท้าทาย พุทธศาสนิกชนอย่างพวกเรามาโดยตลอด นะคะแล้วเขาก็บอกว่าเขาจะแจ้งความกับพวกเราด้วยนะและเจ้าหน้าที่ที่แจ้งความเขาที่ปอทเนี่ยทั้งพม.ทั้งสำนักพุทธเนี่ยเขาจะแจ้งความกลับ
วันนั้นเลย
พี่ก็จะไปรอที่นั่นเลยไง
หมอเขาจะแจ้งวันนั้นเลย
ก็เห็นว่านะก็รอดูไงว่าอาจจะแจ้งเรื่องอะไรแจ้งมาเลย
อืม แล้วรอบนี้เนี่ยพี่จะไปตะโกนด่าเขาเหมือนทองหล่อไหมเนี่ย
ถ้าพี่ไม่ถูกด่าก่อนพี่ก็ไม่ด่าค่ะ
อ๋อ โอเค
พี่ไม่ได้ด่านะเว้ยตอนนั้นพี่ไม่ได้ด่าอะไรนะ
ไม่ ไม่ได้ด่า เอาหมายถึงไม่ได้ด่าแล้วเป็นอะไรสั่งสอนเขาเหรอ
พี่แค่เสียงดังพี่เป็นผู้หญิงเสียงดัง
โหเสียงดังเฉย
คืออย่ามาใช้สิทธิพิเศษอะไรอีก ที่ปอทก็เหมือนกันอย่ามาใช้สิทธิพิเศษอะไรอีก แล้วก็เรื่องนี้เขาแจ้งความพ่อแม่ไม่ได้แจ้งความเด็กฉะนั้นอย่าเอาลูกมาเป็นกำแพงให้ตัวเองอีก ถูกไหมครั้งที่แล้วอ่ะคุณจะเอาลูกกันเดินออกหน้าก่อนตำรวจไม่ยอม
อืม อืม
ตำรวจไม่ให้หรอเฮ้ยคุณจะเอาเด็กไปเป็นกำแพงแบบนั้นไม่ได้ คือทุเรศเที่ยวนี้ก็เหมือนกัน
ครับ
อย่าเอาลูกมาบังหน้าตามจริงเนี่ยเขาแจ้งความพ่อแม่เนี่ยคุณไม่ควรจะเอาลูกไปปอทด้วยซ้ำค่ะ คุณควรจะให้เด็กอยู่โรงแรมกับใครก็ได้พี่เลี้ยงหรือญาติธรรมของคุณน่ะคุณไม่ควรจะเอาเด็กมาเลยวางที่ชาร์จมาให้หน่อย
พี่คิดว่าไปไหมอ่ะ
มันเอา
เด็กเชื่อมจิตจะไปไหม
น่าจะเอาไปน่าจะเอาไปเพราะว่า
เอาไปเป็นกำแพงเหมือนเดิมอย่างนี้เหรอ
เอาไปเป็นกำแพงคือนางคิดว่าวันนั้นที่ทองหล่อเนี่ยนางคิดว่าเอาเด็กบังหน้าเนี่ยนักข่าวจะไม่ถ่ายเพราะมีพรบคุ้มครองเด็กแต่สื่อมวลชนเขาถ่ายได้แต่เขาเบลอไงเขาไม่ได้เห็นหน้าตำรวจก็เลยบอกว่าเฮ้ยทำอย่างนั้นไม่ได้ นางก็เลย ทนวยก็เลยเดินออกมาก่อนไง ขึ้นรถก่อนเลยทนวยอ่ะ แบบขึ้นรถเลย แต่อันเนี้ยก็คือที่ปอทเนี่ย พี่มองว่าเขาแจ้งความพ่อแม่ ก็คือถามว่าเด็กมีคนดูแลให้ได้ไหมญาติธรรมคุณเยอะแยะคุณมากรุงเทพคุณก็นอนโรงแรมงั้นคุณก็ให้
นอนโรงแรม
นารูสวงสวรรค์อะไรเขาก็ดูแลลูกขึ้นไปอยู่ในโรงแรมไม่ต้องเอามาที่ปอท
รอ อืม
คุณไม่ควรจะให้ลูกมาอยู่ในสถานการณ์ที่มันเป็นเหมือนตอนทองหล่ออีกเชื่อว่า ต่อให้พี่ไม่ไปพี่เชื่อว่าคนอื่นก็ไปตอนนี้
อืม
จริงๆซึ่งมันโอเคเหรอที่ต้องให้ลูกไปเจอนักข่าวเป็นกองทัพนักข่าวประชาชนที่เขาไม่พอใจพวกคุณออกไปกลด่าคุณอย่างเงี้ย มันโอเคเหรอแค่วันสอนอทองหล่อเราก็เห็นอาการของเด็กแล้วว่าเขาตื่นตระหนกขนาดไหน
ครับ
คุณยังไม่ยอมรับความเป็นจริงอีกคุณยังเถียงข้างๆครูว่า
เออ
ลูกคุณไม่ได้อะไรเลยลูกนักข่าวไปถามเด็กๆบอกเด็กกลัว แต่พ่อแม่พูดอีกอย่างหนึ่งนี่ไง อุปโลกหมดว่าคือพยายามที่จะให้ลูกกับเป็นเหมือนที่ตัวเองคิดไว้หมดเลยทั้งที่เด็กเนี่ยเขาไม่ได้อยากจะเป็นอย่างที่แม่ให้เป็นซะด้วยซ้ำไปพี่มองอย่างนั้นนะ
อืมครับ แต่ว่าผมว่ามันไม่มีคนดูแลเด็กให้เขานี่แหละเพราะว่าอะไรแอดมินคนสนิทก็ต้องไปรับทราบข้อกล่าวหาไม่ใช่เหรอ
โอ้ยังมีแอดมินอีกตั้งหลายตัวโอ้ยตั้งหลายคน
อุ้ย แรงใจเย็น
แอดมินมีตั้งกี่คนนะ60ไม่ใช่หรอตอนนี้โดนแจ้งแค่8นะอีกตั้งหลายคนยังอยู่ดูแลได้
เออ
อ๋อพี่ถึงบอกว่าจะเอาคนมาเป็น100 200น่ะคุณคิดว่าคนไทยพุทธเขากลัวเหรอคุณคิดว่าตำรวจเขาเกรงเหรอ คุณคิดว่าทีมอเวนเจอร์เขากลัวคุณเหรอ ปริมาณคนไม่ได้บอกว่าพวกคุณจะมีประสิทธิภาพนะคะ ก็ไม่แน่วันนั้น ไม่รู้สิจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าบอกไม่ได้เหมือนกัน
ฮะอย่าบอกนะว่าเซอร์ไพรส์ไข่เน่าไม่เอานะกลัว
ไม่ เราไม่ได้ใช้เราไม่คิดจะใช้วิธีการแบบนั้นอยู่แล้วจอนนี่พี่ไม่เคยจะใช้วิธีการที่ใช้ความรุนแรงนะคนแบบนี้
เออเข้าใจ
ไม่จำเป็นนะคะแต่ว่าเรากำลังจะทำให้เขาเห็นว่าเฮ้ย สิ่งที่คุณทำเนี่ย คือคนไทยเขาไม่ได้ต้องการให้พวกคุณทำแบบนี้ แต่ว่าก็อย่างว่าทำมากี่ครั้งแล้วแม่งก็มึนก็ยังเหมือนเดิม แต่บางคนเขาอยากจะไปดูหน้าแม่ไง
อืม
ไปดูหน้าแม่วันนั้นแม่จะมีอาการอะไรไหม ที่ไปรับทราบข้อกล่าวหาที่ปอท.
เขาก็คงแต่งตัวสวยไปแต่รอบเนี้ยเขาคงไม่ให้หน้าดำเหมือนที่อยู่ศาลสุราษฎร์หรอกมั้งเป็นบ้า
ก็พวกญาติธรรมก็เข้ามาด่าพี่เนาะแบบ แม่ไม่มีปัญหาอะไรเลยแม่แบบสบายมากมึงอยากให้มึงเห็นหน้าแม่อยู่ในห้องพิจารณาคดีจังเลยวะ เดี๋ยววันที่25เราไลฟ์สดได้จอนนี่หลังจากที่ศาลตัดสินแล้ว วันนั้น
เมาเลย
ต่อให้เป็นลบพี่ก็ไม่สนใจนะแต่พี่จะเล่าเรื่องราว อากัปกิริยา ให้ฟัง และพี่เชื่อว่า
อืม
หลังจากศาลพิจารณาคดีแล้วเนี่ยคำสั่งศาลเนี่ยเราเอาเอกสารมาเผยแพร่ไม่ได้แต่เราสามารถ เอานำเรื่องราวทั้งหมด
เล่า
ในบางส่วนก็ได้มาเล่าได้พี่คิดว่าอย่างนั้น
ครับ สรุปแล้ววันที่24นี่เราเดินทางกันไปมันรอบได้พร้อมกันหมดแล้วเหรอ
ของไฟเตอร์จะเป็นรอบ
เห็น
11 โมงกับหวานนอกนั้นของเราไฟเดียวกันหมดเลยบ่าย 2
10 กว่าคนนั่นเหรอไปเดียวกันหมด
คือ ใช่คือพี่ไม่รู้ว่าตอนนี้ไฟบินมันขยับหมดเลยแล้วของเตอร์มันยังไม่อัปเดตหรือเปล่าแต่ถ้าไปก่อนก็เตอร์ต้องรอที่สนามบินประมาณ 2-3 ชั่วโมงอะที่ต้องรอเราอะ
อ๋อเราไปทีหลัง
ของเตอร์จอง ตอนที่จองไฟ 11 โมงยังมีตอนนี้มันขยับหมดเลยก็เลยไม่รู้ว่ายังไงเนี่ยต้องรอดูใกล้ๆวันมันจะอัปเดตหรือเปล่าถ้ามีอัปเดต
แสดงว่า
เตอร์ก็ต้องไปก่อน
พวกพี่เดียอะไรก็ไปพร้อมกันแล้วใช่ไหม
พี่เดียอะไรไปพร้อมกันเราหมดเลยมีเตอร์กับหวานที่ไปก่อน
อ๋อไปพร้อมกัน อ๋ออ๋อ อืม
เนี่ยอยากรอให้ถึงวันที่25มากๆเสร็จแล้วจะได้เล่าเพราะว่าในวันนั้นที่อยู่ในห้องพิจารณาคดีเนี่ยคือแบบ <laughs> เอาไว้ดีกว่า
แต่ก่อนจะถึง25เนี่ย19มันแน่20มันแน่
19ตอนนี้จะไปรอที่
22อีก
จะไปสน.ทองหล่อใช่ไหม
ก็ พี่จะไปไหมเนี่ย
พี่ไม่รู้ว่าพี่ติดงานหรือเปล่าเดี๋ยวดูอีกทีนึง มันเป็นคดีพี่เองไงเดี๋ยวว่าดูก่อน แต่วันที่20อาจจะมีเซอร์ไพรส์อาจจะมีใครมาด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวรอดู บอกได้แค่นี้
คือ19 20นะผมไปแน่นอนไปทุกวันอ่ะ19 20แม้แต่22 ผมก็ไปถ้ารู้ว่าสถานที่แล้วนะแต่คิดว่าเราน่าจะรู้อยู่แล้วแหละวัน22มันปิดไม่มิดหรอกวันนั้นอ่ะมันต้องรู้22เนี่ย
เออ
ก็ต้องไปอีกเนาะ
ใช่
ถ้าพี่ว่างพี่ก็ต้องไปอีกเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
22พี่ติดงาน วันที่22พี่ติดงานช่วงบ่ายโมงเป็นต้นไปพี่น่าจะไปไม่ได้แต่ว่าพี่ฝากฝั่งพี่เดียไว้หมดแล้ว
นะ เอองั้นก็จะได้ไปด้วยกันเลยกับพี่เดียได้เลยกันนะเพราะแกว่างตลอดอยู่แล้ว
เออ
ก็จะลากไปแหละตั้งแต่19
ใช่
20นั่นแหละไปด้วยกัน
เพราะว่า ช่วง22เนี่ยเขาบอกว่าเขาจัดงานช่วงบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามเนาะไม่เกินนี้แต่ว่าพี่ติดงานมันอยู่ไกลกันด้วยหรือเปล่าคือเราไม่รู้ว่าเขาจัดที่ไหน แล้วเขาจะใช้วิธีการไหน หรือเขาจะเอาพระ ที่เขาออกวันนี้มาด้วยหรือเปล่าใช่ไหมล่ะอยู่ดีก็มีพระโผล่มา อะไรแบบนี้เขาอาจจะเปลี่ยนรูปแบบแต่ว่าก็ยังให้เด็กอยู่ในงานไหมแอบเชื่อมจิตกันในงานหรือเปล่า
แล้วผมคิดว่าเนี่ยน่าจะมีญาติธรรมของทางพระมาด้วยนะผมว่านะ แล้วมันจะเยอะขึ้นไงความหมายอะนะ
ก็ เยอะก็ไม่กลัวหรอกเชื่อเถอะว่าเอาจริงๆนะ ญาติธรรมของพระเนี่ย พี่ว่าบางคนเขาก็ไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่พระมาจับมือกับเชื่อมจิตหรอก
เออมันก็จริงอ่ะ
เดี๋ยวคนก็จะหมดศรัทธาพระไปด้วย จากที่ท่านอยู่ของท่านก็ดีอยู่แล้วนะ ไม่จำเป็นต้องมาอะไรกับ กลุ่มที่มันทำผิดกฎหมายเลยอะแต่พี่มองว่าอันนี้พี่ไม่ได้ว่าท่านนะแต่ว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของท่านแต่ ความศรัทธาและความเลื่อมใสต่อจากนี้ มันก็อยู่ที่ประชาชนเขาตัดสินได้ต่อจะให้เป็นพระผู้ใหญ่มีชื่อเสียงยังไง นะแต่ถ้าคุณอยู่ผิดฝั่งผิดฝ่ายที่อยู่เป็นกับกลุ่มที่เป็นมารศาสนาคนไทยพุทธเขาก็ไม่เอาอยู่แล้ว
อืม
แต่ถ้าเรื่องพระต้องให้ทนายอนันต์ชัยจัดการ อันนี้เขาสายตรงอยู่แล้ว
คุยกันอยู่เมื่อหัวค่ำ <laughs> คุยกันอยู่เรื่องหัวค่ำเนี่ยเลย ก็เลยโอ้ยนะคิดหนักอยู่ครับผมมันเป็นแปลกๆไงจู่ๆพระก็โผล่มาช่วง ที่แบบ จริงๆกระแสเชื่อมจิตมัน ก็แย่มากๆนะแต่ทำไมพระถึงกล้ามาตอนที่เชื่อมจิตแย่ขนาดนี้ผมก็เลยงงไง
คือมันเป็นอย่างนี้ มันก็เหมือนพี่นั่นแหละ ที่พอมีปัญหากับใคร ใช่ไหม จากเมื่อก่อนที่เคยเกลียดชังเชื่อมจิต
ครับ
แต่บุคคลนั้นมีปัญหากับพี่ เชื่อมจิตมีปัญหากับพี่เขาก็จะไปเข้าข้างเชื่อมจิตทันที อันนี้ก็เหมือนกัน เห็นว่าเคยเป็นคู่กรณีกับแพรรี่ใช่ไหมฉะนั้นคุณแพรรี่เนี่ยเขาต่อต้านเชื่อมจิตคนที่เกลียดแพรรี่ก็อาจจะไปอยู่ฝั่งเชื่อมจิตก็เป็นได้
อ่า เออเออเออ
เข้าใจไหมเหมือนของพี่เหมือนกันมีคนนึงเคยออกมาด่าเป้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 าจัดการจะจัดการลัทธิเชื่อมจิตมันเลวอย่างนี้ พอมีปัญหากับพี่ปุ๊บ
อ่า
เชื่อมจิต
ไม่ให้ฟัง
ไม่ได้ทำลายศาสนาอ่ะมันเป็นอย่างนี้ทันทีฉะนั้นเองแปลว่าคนเหล่านี้ไม่ได้มองถึงความถูกผิดในสิ่งที่กลุ่มนั้นทำแต่มองถึงว่ากูไม่ชอบมึงอ่ะอีต้นอ้อ กูไม่ชอบมึงอ่ะ
เออ ใช่
ฉะนั้นกูจะไปอยู่ฝั่งตรงข้ามกับคนที่เขาเกลียดมึงนี่ก็ไม่ต่างกันเลยค่ะ
อืม อืม
ที่พี่วิเคราะห์นะ อันนี้พี่พูดในมุมของพี่นะ
อ่า แสดงว่าคือสรุปง่ายๆคนที่เกลียดต้นอ้อเกลียดทนายอนันต์ชัยเกลียดอี้แทนคุณเกลียดแพรรี่ไพวันหรือเกลียดฝั่งอเวนเจอร์นะเขาก็จะไปสนับสนุนทางฝั่งเชื่อมจิต
ก็เป็นได้
ส่วนใหญ่เออ
บางคนอาจจะทำแบบเงียบๆโดยที่เราไม่รู้แต่อยู่เบื้องหลังก็มีแต่บางคนเก็บอาการไม่อยู่ก็จะแสดงออกให้เห็นชัดเจนโดยที่เราไม่ต้องไปใส่ร้ายป้ายสีเขาซึ่งเขาจะแสดงออกมาให้เราเห็นว่าเขาอยู่ฝั่งคนที่ไม่ถูกกับเราเพราะเขาไม่ชอบเราแค่นั้นเองโดยไม่สนว่าฝั่งนั้นจะทำถูกหรือผิดกฎหมาย
เออ อืม
นั่นแหละ
ก็มีความเป็นไปได้
มันเป็นไปได้เลยมันไม่ใช่แค่มีความเป็นไปได้มันเป็นไปได้
เพราะว่าผมไปดูยอดกดไลค์เขาก็รู้สึกว่าคนที่เชียร์เขาก็รู้สึกว่าก็ยัง จะบอกว่าเยอะมันก็ไม่อยากใช้คำว่าเยอะหรอกแต่ว่ามันเยอะสำหรับเขาอะนะนึกภาพไหมพี่ว่า
อืมอืม
ผมไม่ช่วย อย่างไอ คนกดไลค์ไอเด็กรูปเด็กที่มันทำท่านะขออนุญาตนะที่มันทำท่าชันเข่าแล้วก็จับท่าอย่างเงี้ยจับเอามือจับเข่า
อ่า อ่า
ล่าสุดที่คนกดไลค์ประมาณสัก8,000กว่าใช่ปะล่ะแล้วคนกดขำเนี่ยมัน5,000กว่าใช่ส่วนที่เหลือส่วนใหญ่ก็ประมาณสัก2,000ก็แปลว่าชอบเขาอยู่นะ
อ่า ก็ประมาณนั้น
ธรรมดานะเออมันเช็คจากตรงนี้ได้ไงก็ถือว่ายังเยอะอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้กดหัวเราะ5,000กว่าแล้วกดหน้าโกรธประมาณ1,200หรือเปล่า ไปดูอย่างอื่นด้วย
ยังไม่ได้เช็ค
กดหน้าโกรธกดหน้าแบบว้าวไอ้หน้าว้าวนี่คือหน้าประชดนะ
เออ
เออหน้าว้าวนี่คือประชดนะแบบว้าวแบบประชดนะ ไม่ได้ว่าชอบใจนะดๆ
อืมี อืมก็กดหัวใจบ้างกด
<laughs> แต่ยอดไลค์มันซื้อได้มันโปรโมทได้ มันซื้อได้มันซื้อได้
ซื้อได้เหรอ
โอ้ยบางคนยอดไลค์มีแต่จากประเทศเวียดนามก็มีเพราะซื้อไง
เออมันมีกลุ่มอย่างนี้หรือยังไง
มันโปรโมทได้ มันมีวิธีทำใช่แต่จะเป็นยอดไลค์จากคนต่างประเทศไม่ใช่ยอดไลค์จากคนไทย
อ๋อเหรอ อ๋ออืม
มันซื้อได้
อ๋อ อืม
เออ
ผมไม่ทำเพราะมันไม่คุ้มอ่ะ
เราเอายอดไลค์แบบออร์แกนิกดีกว่าทุกวันนี้พี่ก็โอเคนะยอดไลค์ใน TikTok ในแอปฟ้าแอปแดงก็ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติน่ะ เราจะไปซื้อให้คนมากดเนี่ยจะไปจ้างคนมาอวยตัวเองจะไปจ้างคนมากดไลค์มันไม่จำเป็นน่ะพี่มองว่ามัน ปลอม
เออ เงินจะกินก็ไม่มีอยู่ไม่จ้างหรอก
เหรอ จริงเหรอ เออตายเฮ้ยเดี๋ยววันจันทร์เราก็ไปล้างประชาแล้วนี่หว่าวันจันทร์ไปทำบุญกับผีซะหน่อยเนาะ
แต่เขารวยไง พวกเชื่อมจิตเขารวยเนาะ
อืม
โอ้ยผมไม่ได้ไปเสียดายอยู่เพราะตอนนี้ผมอยู่อุบลแล้ว
เอ้าไม่ได้ไปเหรอ
อืม
เล่าเสื้อเขาไปทำไม
ไปไม่ทัน นะ
เล่าเสื้อไปทำไม
โดนด่าแล้วเนี่ย ผมคือที่ผมตั้งใจว่าจะไปวันที่15เดี๋ยวนี้ผมแก้ตัวกับแกแล้วแก้ตัวกับพี่รัตนาแล้วว่าจริงๆอ่ะตั้งใจจะไป15นะ แต่ว่า9ยังไงก็ไม่ทันแน่ๆเพราะว่ามันกลับไม่ทันก็มันอยู่ไกล
เออ อืม
คืออย่างนี้ว่า ไอ้เพราะมันเป็นเพราะแก๊งเชื่อมจิตครับก็มันเลื่อนวันที่11นะครับผมมันเลื่อนวันที่11ไปวันที่20ผมก็เลยคิดว่าถ้าผมจะวิ่งรถรีบกลับไปอย่างเงี้ย
เออ
ผมว่าผมก็เลยแวะไปหาแม่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยไปหาแม่ผมสัก2-3
อ๋อ
คืนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเดี๋ยวกลับวันที่18ทีเดียว
อืม อ่าอ่าอ่า
มันกระเทือนไงก็
ได้
มันกระเทือนี
เออเด๋ยวฉันทำเผื่อแล้วกัน
คิดถึง เออไม่คือผมจะฝากไอ้โรงทานไปกับแกอยู่จะทำโรงทานวันที่15ผมก็จะฝากเอาก็คือเอาเงินให้แกไปซื้อของนั่นแหละ
อ่าอ่า โรงทานอะไรวันที่15
เอาพี่ยังไม่รู้เหรอแกทำโรงทานด้วยเด้
วันที่9ไม่ใช่เหรอเราไปล้างป่าช้า
ทำตั้งแต่วันที่ 11
อ๋อ
ล้างป่าช้ามันมี9 11 15แล้วก็20กว่านะวันที่ 20 20เท่าไหร่มัน4วันนะทั้งหมด4ครั้ง
อ๋อโอเค
เออ
เออเออ
4ครั้งใช่ แล้วก็ นั่นแหละผมก็เลยจะฝากตัวนี้ไปแทนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ไปเสียดาย
ของเราได้มาหลุมหนึ่งแต่หลุมนั้นไม่รู้มีกี่ร่างนะคะ <laughs> มีแต่คนกลัวไม่กลัวอะไรวะ ไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหนเลย เราทำบุญกับคนไม่ขึ้นเราต้องไปทำบุญกับผีกับสางค่ะจอนนี่พวกเราอะ
นี่เดี๋ยว พี่เป็นคนมีเซนส์พี่เป็นคนมีเซนส์มีอะไรนะเมื่อก่อนได้ข่าวว่าเจอผีเจออะไรไม่รู้นี่แล้วพี่ไปรอบนี้พี่ระวังให้ดีนะพี่อาจจะเจอเยอะขึ้นนะ
ใช่ พี่ขอหวย ไม่หรอกเราคิดว่าบางคนบอกเฮ้ยพี่อ้อดวงตกเราไม่ได้ดวงตกจอนนี่มันเป็นจังหวะชีวิตมากกว่าอืม
ไม่ได้ตก ไม่ตกไม่ตก
เราไม่รู้สิพี่มองว่าเราไปทำบุญกับผีกับสางอ่ะมันน่าจะดีกว่าทำบุญกับคนหรือเปล่าเพราะทุกวันนี้ทำบุญกับคนแม่งไม่ขึ้นเลยโดนแทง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 ยับยับอยู่อย่างเงี้ยไม่ไหว
ราศี
<laughs> ผีเต็มที่ก็มาเข้าฝันอืมคงไม่มาทำอะไรขนาดนี้หรอก
แต่ยังไงก็ฝากเก็บเลขเด็ดมาให้ด้วยนะงวดนี้นะ
เออ โอ้โหมันต้องอยู่ที่คนไปทำแล้วใครเห็นใครได้นะ
เอาก็แบ่งปันด้วย
พี่เป็นคนไม่มีดวงเลยเรื่องนี้เรื่องหวยเรื่องอะไรไม่มีดวงเลย แค่วันนั้นเสร็จแล้วก็กรวดน้ำตรงนั้นเลยจบ ก็เดี๋ยวนั่นแหละเดี๋ยวดู19อ่ะว่ายังไงแต่ว่าเดี๋ยวมีอะไรรายงานเป็นระยะระยะ
อืม เออโพสต์เป็นรัวๆเลยนะโพสต์รัวๆเลยนะ
ฮะ
หมดเฟซรัวๆเลยนะ
เออ มีคนบอกให้เอาเลขมาฝากด้วยโอ้โห
โอ้ก็บอก
ก็ไม่ถ้าไปล้างป่าช้าแล้วเจอแบบ ไม่เจอแบบ สักยันต์ไม่เน่าเนี้ยก็ไม่ดีนะไม่อยากเจอเท่าไหร่อย่างนั้น <laughs> อยากเจอที่มันแห้งแล้วอะไรเงี้ย <laughs> จะไม่กลัวเฮ้ยแต่ว่าพี่เคยทำคดีอาจจะฆาตกรรมมาแล้วพี่ก็ไม่ได้กลัวนะ แต่ก็แค่ไม่กินอะไรที่เป็นซี่โครงมาเป็นเดือนแค่นั้นเองเวลาที่เห็น
แต่เห็นเขาบอกว่าตรงนั้นวิญญาณเด็กเยอะด้วยเด้ วิญญาณเด็กเยอะตรงนั้นอ่ะ
ใช่เห็นบอกว่า วิญญาณเด็กประมาณ150 50กว่าๆมั้งเห็นพี่รัตนาบอก สงสารนะพี่ว่าดีแล้วแหละปลดปล่อยเขาแล้วก็ อย่างว่าแหละเนาะเด็กบางคนเสียชีวิตโดยจากที่พ่อแม่ไม่พร้อมก็มี
อ่ะโอเคพี่ไม่รบกวนแล้วเผื่อพี่ขายของ
โอเคโอ้ยเมาส์ก่อนแค่นี้แหละ